THEMAX ล่าชำระแค้น ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นจากเรื่องจริง ซะเมื่อไหร่ ณ กระท่อมในสวนยางแห่งหนึ่ง โอ้เต็มจอกเต็มจอกแล้วน้ำ ของ โอ้ยางก่อนมื้อนี้ เรากินต้นน้ำเนาะ เรียกเรียก กินวะ เขาก็ กินไข่อีกละง่ายๆน้ำขวดหนึ่ง เอา ไว้นี่ก่อน เฮ็ดเวียกก่อน โอ้ยกระโปเต็มจอกเต็มจอกคือแต่น้ำ โอ้เต็มจอกมากกเจ้าช่วงยามฝน โอ้นะ ยังครับ
โอ้มาซะมันเขาเจ้าซ้ำ
เป็นไงเป็นไงได้หลายวะ
โอ้ยเดี๋ยวท่านมีแล้วเขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว
อีโอ้กูได้หลายกว่า
อู้ไม่ได้หลายเลยวะ
โอ้คือหิวน้ำแต่ปะ
ฮะ
หิวน้ำ
พี่น้ำ
เออ
โอ้ยเบิดอะไร
โอ
กินเบิดอะไรกู้กินมันออกมาเนี่ย
ยยังไงบัดนี้คือหิวน้ำแท้บัดนี้นี่
โอ้ยุ่งกันอะไรวะ
สิบ่ตายน้ำบ่เฮา
โอ้กูได้เชียงหน้า ไปเบิ่งเชียงหน้าไปไหนที่มีไหม
ไป
ยุ่งกันอะไร
เออ
เอาเบิด
ฮ้อนฮ้อน โอ้ยนี่ดิถุงผ้ามีน้ำปะวะ
เดี๋ยวดูมึงดู
โอ้ยเบิ่งดู
โอ้
มีเห็ดพร้อมตัวเดียวมึงดู แสดงว่าเจ้าของหน้าอยู่แถวนี้นี่ ฟ้าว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 
เอาหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
โอ้ยนี่น้ำ
โอ้ยุ่งกันกัดเลย
เสียใจเปล่าวะ ลักเห็ดไปน้ำลักเห็ดไปน้ำ
ไปไป ห่วยเอาได้ป่ะ
ลักไปเลย
ห่วย
มาบ่ทันเฮาดอก
โอ้ยผู้ดีเลย
ไปแจงใส่กันตัว
ไปเร็ว เร็ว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  ไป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  มีการ ได้ไม่อยู่วะ
โอ้ คันบ่ได้น้ำยึดเฉียงกันตายเลยนี่
เจ็ดเลย
เออ ไป เบิดละ
ฮอน
โอ้ยปูยางไหม โอ้ย เที่ยงละตัวเนี่ย กินข้าวก่อนแล้ววะ อืม นอนนอนนอน อืม น่ากิน โอ้ย น่ากิน กินไข่อีกแล้ว ลองนอนแล้ว ยุ่งกันแล้ว ยุง แซ่บ เหงาเลย น้ำหาย มามา ไปลักน้ำกูมา โอ้ย เพื่อนเขา ไปลักขวดน้ำกูวะ นี่กูพอเด้อยังแขนเขาอยู่นี่ สีน้อง ไม่เสียสูงเด้อ โอ้ย ขวดน้ำกูตัวนี้แม่นอีหลีว่าแล้ว ลักกินน้ำกูทั้งนี้ขวดเดียว กูพอเด้อ แม่นจังวะ โอ้ยใส่ใส่ใส่ความหมองเนี่ย
โอ้เป็นไงได้หลายบ่เฮ็ดอ่ะ ใช่ว่าบักอันนั้นแหม่บักไอ้ที่ว่าจะมาเอาของนำมึงคือบ่เห็นหน้ามาวะ
กูจักหาบ่กูจะว่าอยู่ดิละ
ยุงก็กัดโอ้ย
โทรหากูใจนี่ ตาเฮ็ดผู้เดียว
โอ้ยตั้งใจมาเก็บเห็ดนี่ ยุงกัด
โอ้ยคันไม่ได้เสิร์ฟว่าได้หลายกว่านี้อยู่
ไปเฮากลับไป
มามาเอาไปมา
เอาหมอแม็กหมอแม็ก
นิสัยวะใจวะ โอ้ยมอไซค์วะมันก็น่า
ยุงก็หลาย
ยุงหลายยุงหลาย
บ่ลักกินน้ำกู เดี๋ยว
เอ้าผู้ใดล่ะ
ยังไง
มันสวยอยู่บ่ไปลักกินน้ำที่ข้างหน้าน่ะ
บ่ดี
ฮะ
แต่เดี๋ยวกูรู้แล้ว
กูรู้จังได
ภาษาทำน้ำสิเป็นลากแค่นี้อย่างเดียวนี่อู้ ไป
มันสู้ที่มันไปเดียวดิ
บ่แม่นบ่แม่น
มีขวดเดียวเห็นกินน้ำบ้างหนทางเลยนะ
ไปสิเมื่อวานแล้ว
นี่ว่าที่มันขาดอยู่จังไหนเจ้าตู้ข่อยเด้อนี่จะไปเห็นจะมาหามัวเด้อเขาฟ้องอยู่เด้อเขาบอกใครเด้อ
โอ้
บ่มีหลักฐานเดี๋ยวมาหากล่าวหากันเด้อ
นี่จะมาหาโทษตู้ข่อยได้เด้อนี่
ยังแคบเขาไอ้มันน้ำ
โอ้ยบ่รู้มาถามก็เจ้าคุณเขาบ่รู้น้ำดอก
กูจับได้นะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยว
วันต่อมา
หมู่บ้านจับบ่ได้ค่าหนังค่าเขา มานี่มึงอยู่หวัง เดี๋ยวอาวุธมาพร้อม น้ำไม่มีละ มาหล่อมึงตีจอบมึง นี่คือสวน บ้านนี่บ่ได้ยอมรับผมมึงบ่ยอมรับบ่ แค่งามสิตาย แม่งมาสองขวดพอดีมาหล่อมึง ซุ่มทรงยาดิมึงผ่านดูแถวนี่ มึงต้องมาเอาน้ำคือเขามึงเคยได้กิน จอบไปที่เฮา จอบมันจอบมันเดี๋ยวมันก็มา จอบของมัน มันสิมาอีกบ่ ซุ่มมาส่งยามันลักกินน้ำกู นั่น ว่าแล้วมันสิมากูว่าแล้ว กูว่าแล้วมันต้องมา มีของกูแน่มึง
ไปเบิ่งดูมีน้ำบ่ในน้ำไผ่น่ะ
ไอ้กูว่าแล้วสองคนนี่
ว่าเรามาไว้คือเก่าละน้ำน่ะ
โอ้ย หนูน้ำกันปะ
กูว่าแล้วซุ่มนี่ แม่นสูสองคนนี้แล้ว กินน้ำกูบ่ มึง ว่าแล้วสู กูว่าแล้วต้องตาย
มาเป็นใคร
มึงตัวเป็นมึงไงนะ
มาเป็นใคร
มึงแม่งกระจายตายซะมึง อย่ามาลักน้ำกูเดี๋ยวชำระแค้นแล้ว กูบอกแล้วมึง อย่ามาลักน้ำกูกูบอกมึงแล้วลอยไปได้บักนึงมึงไงกูพ่อ เป็นยังไง อย่ามาเล่นกับกู อย่ามาลักน้ำกูมันต้องเป็นสูกูว่าแล้ว มึงอาจมาลักน้ำกู มื้อนั้นกูแค้นเกือบตาย นี่ได้แก้แค้นสมใจแล้ว เฮ้ย อร่อย ไม่มีน้ำไทยที่น้ำอร่อยมากกว่านี้อีกแล้ว เฮ้ย